เพื่อนในเอ็มด้วยเกม Stick Man นะผม ก็จะมารีวิวนะครับ นี่ของโคตรโหดที่ผมมึงได้มา ไม่ใช่ละ ทั้งหมดนี้ก็เสียไป สี่พันห้าร้อย เพชร ไม่ได้เติมนะ แต่แต่ว่าผมเก็บเองทั้งหมดเลย อันนี้อันนี้สามพัน อันนี้พันห้า พันห้า เดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวขอซื้อก่อน คือคือเสียไปสองอันนี้ก็คือสามพันห้านะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไม่มีหมดหรอก ไอ้พวกไอ้หินก็คือก็แค่บวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่มันบวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะมันเป็นจะมันเป็นหินนะครับ มันก็เลยแข็งแรงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะค่อยๆรีวิวเลยเนาะทุกอันทุกฟังผมนะครับ ทุกอันมันเหมือนกันนะครับ ทุกอันเหมือนกัน แต่ต้องแต่มันจะมีคำว่า spawn ก็คือถ้าเกิดเสกอันหนึ่งเราได้สองอัน เดี๋ยวดูกัน อันนี้เสกอันหนึ่งเราได้ไอไออะไรนะไอพวกนี้มันจะเสกอันหนึ่งแล้วได้สองอันนะครับไอ ไอรูปปั้นพวกนี้ น้ำแข็งก็คือถ้าเกิดเข้าใกล้ติด slow ไฟคือไฟ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเสกมาสองตัว แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์ gold drop เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ผมซื้อเทโหดระเบิดขี้ไม่ใช่ละ นั่นละเทโหดระเบิดขี้คืออะไรก่อน ก็จะเล่นเป็นเซตแรกเลยเนาะ เซตที่ไม่มีอะไรเลย โหดจัด แล้วก็ประเดิมด้วยโหมดนี้ ผมก็จะเสกอันนี้ทองนะครับ คือผมเข้าใจผิดมันผมผมนึกว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเกิดเสกมันมีโอกาสเป็นตัวทอง เดี๋ยวผมจะเสกโบอาเชอร์ให้ดู เนี่ยมันจะมาสองตัวครับ ถ้าเกิดเราเสกทองหนึ่งอันมันจะมาสองอันนะครับ สปาร์ตันมาก็สองอันนะครับ แต่ผมเหลือสองและก็เลยไม่ไม่เสกครับ ก็ก็มันจะแบบเปลืองเนาะ ก็เสกให้อันอันเดียวเพราะยังไงมันก็เหมือนกันอยู่แล้ว คือเสกยังไงมันก็ออกมาสองอัน แค่ทองนะครับ แต่ว่าซอมบี้เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกรอบหนึ่ง อ๋อ แท่ง จะใครไปปวนเปลี่ยนบ้านเขา ธนูทองเลยนะครับ ธนูสุดโหด ไม่ได้ใช้ธนูทองมานานมากนะผม ที่จริงมันจะติด slow นะครับ แต่ว่าผมเป็นไอ้นี่ปรับเป็นไอ้นี่ เลยไม่ติด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแทง damage แรงมาก แรงรับ มาดิแทงไปเลย อุ้ย damage เท่าไหร่นะ คือมันจะแทงผม damage แรงกว่านะครับ คือสามสิบห้านับแค่นักดาบ ผมก็ผมทำ challenge โดยไม่ใส่ skin นะครับ จะโหดกว่าเดิม แต่จะมีธนูทองมาช่วยนะครับ เพราะอะธนูทองไม่ได้มาช่วยหรอกผมแค่อยากรีวิว สองตัวก็เจ็บแล้วบอกเลย ก็น่าจะเสกสปาร์ตันกับนักธนูรัวๆนะ มาดิ มันไม่ช่วยฮิวอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือแบบสู้อย่างเดียวเฉย ซึ่ง damage มันจะคูณ damage มันจะเยอะขึ้นนะ มันเป็นโหมดยากสุดในเกม ระเบิดขี้ โอ้มันไม่ตายโอ้ แค่ธนูก็ damage แรงแล้ว เลย attacks attacks เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นสีทองตอนปลายเป็นอีกสีโคตรโหด แรกก็เสกสปาร์ตันนะครับทำ damage ยาเชื่อทองไง I'm everywhere I'm everywhere ปังโอ้เรียบร้อยโอ้ยโคตรโหด อยากจะพังบ้านเลยนะ แต่กลัวไม่ไหว โอเค ตัวนี้ก็จะเอาไปตายอย่างนั้น ก็แค่เอาไปปวดนะ ก็ก็เรียกง่ายๆก็คือเอาไปตาย จ้า เอาตัวหนึ่งไปตายเดี๋ยว เพื่อที่มันจะได้ไปป่วน ให้บ้านผมฟาร์มไงบ้านนั้นมันจะได้แบบปั่นป่วนชีวิต คือมันจะยิงเข้าแน่นอนนะครับโหมดนะ โอ้ยเอ้ยมันยิงเข้าเอ้ยมันยิงไม่เข้า แล้วก็ดี เพิ่งเอามานะครับ อันนี้คือเพิ่งเอามานะ ดูจากสภาพก็น่าจะใกล้ละ อุ้ยเดี๋ยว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  บรบรฮาร์ดีอุ้ยไปโดนนักธนูเฉย ตอนแรกจะสปาร์ตันนะ ตอนแรกจะตีสปาร์ตันมันไปโดนนักธนู โอ้โห ดีถ้าเกิดไปกี้เข้านะผมน่าจะไม่รอด บูซูโซมีกระบุรการุเจ ตัวนี้ทำประโยชน์ไม่เสียเปล่าคือจะปาหอกไปเลย กับรูโซโซมีกระบุรกาบุรเจีย เอ้ยไม่บุกไม่บุก defense กัน ผมก็จะเล่นสองรอบนะ เพื่อที่จะได้รีวิว เอาบุกเลยแล้วกันจะเล่นสองรอบ จะได้ รีวิวไอตัวผีหลอกวิญญาณหลอนด้วย พันห้าเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ผมไม่แนะนำไอผีหลอกวิญญาณหลอนไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ไอโครงกระดูกนะ ไม่แนะนำอย่างแรง ผมพูดแล้วนะครับ มันเป็นแบบไม่แนะนำนะครับ ยากแล้ว คือมันจะยากขึ้นนะเพราะว่ามัน ปาหอกไปเลยปัง เอาว่าวเหรอ พลาดเหรอ เออเรียบร้อยโอ้โห damage พอหมดแรงมากครับ โอ้โหโอ้โหดูแต่ละตัวครับดูแต่ละตัว เอาเอากดดิ โอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วดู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  อันน่าจะแค่รีวิวนะครับน่าจะ อาจจะแพ้เนาะ มันยากมากเลยนะ พี่ปาสิ โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ โชว์ไทม์กลับบ้านนี่รออะไรล่ะโอ้ โอ้โห โอ้โหนักดาบ มันมาบังครับมันมาบังเทค โอ้โหเรียบร้อยโอ้ อ่าอ่ายักษ์ยักษ์ยักษ์จังหวะนี้เอายังไงครับยักษ์ยักษ์ยักษ์ อืม เรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวทอง ยักษ์ยักษ์เอือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ดีนะอับบ้านตันเออยักษ์ตายไปซะ อันนี้ต้องออกไปตีมันให้ได้ อ้าเออตาย ถ้าเกิดเกิดบ้านน้องเกิดบ้านแค่ไหนนะ โอ้โหไอ้นี่ก็ตีรัวเลย ตีเรือนผมอัพบ้านตันแล้วไงมันเลยแบบ ไปเลยว่า defend โอ้ยมาถึงก็ มาดิแทงหลัง ใช้วิชาแทงหลังเฮ้ย เอาเอามันหันมาพอดีโอ้ตัวตัวขุดตัวขุด รออะไรล่ะครับ ใครไปจุกเอาครับตอนนั้น อีกอันนึงน่าจะไม่ใช่รีวิวด่านนี้นะมันน่าจะนานมาก ก็ผมลืมบอกนะครับ ที่จริงจะบอกตอนต้นคลิปแล้วแต่ผมลืม sorry ก็คือผมจะเล่น Among Us นะถ้าเกิด อยากให้ผมเล่นก็กดหนึ่ง หรือแบบ ก็ก็ไม่ต้องกดอะไรหรอกก็แค่บอกว่าอยากให้ผมเล่นหรือไม่อยาก เพราะผมก็ไม่รู้ไงมันจะ ดีหรือเปล่า แต่สุดท้ายผมก็จะเล่นนะแค่อยากลองให้คุณผู้ชม รู้ว่าผม รู้รู้เฉย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห damage แรงมาก รอให้มันตีครั้งนึงครับไปเลย เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละไปนะเราจะเสียคนไปอีกแล้วเออ เฮ้ย โอ้ยเมื่อกี้โคตรโหดอะยักษ์อะ มันไอ้นี่ครับมันมันมันสับขาหลอกไปโรนัลโดเลยเมื่อกี้ ไม่นะไม่นะไม่เราเสียจำนวนพลไปแล้วเราเสียสปาร์ตันแล้ว ยังไงมันก็ต้องเป็นตัวตายตัวแทนนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเดินไปตรงนั้นถ้าเกิดมันฉลาดกว่านี้แล้วมันเฮ้ยไม่ไม่ไม่อุ้ยอุ้ยมันสับขาหลอก หัวฮ่าฮ่าฮ่าแล้วมันก็จะสลับด้านนะโคตรโหด ฟูดูอูอุมฟูดู อีกตาหนึ่งก็จะรีวิว อีส นูปังคีบืด อีกตาหนึ่งก็จะรีวิวแบบที่มันง่ายๆนะครับ เรียบร้อย แค่นี้ก็สิบกว่านาทีอะชีวิต แปดนาทีไปไปรีวิวซอมบี้แต่อาจจะไม่ใช่ด่านนั้นนะมัน ยากเกิน ดูจากตาเมื่อกี้ก็บ้านเกือบระเบิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผิดพลาดทางเทคนิค ต้องไปเอาไอ้นี่ก่อน อันนี้มันดีอันนี้มันดีนะครับแต่คุณจะต้องเสียเงินซื้อซื้อเขาเรียกอะไรซื้อตัวทองอีกเสกมามันจะได้คูณสองนะ อันนี้ก็ ก็ดิ ไอพวกทองก็มันจะ double คูณสองให้นะ แต่ว่าไอพวกนักดาบก็ไม่น่าจะมีนะเดี๋ยวดู ก็มีแต่ว่ามันก็น่าจะเพิ่มความอึดอะไรพวกนี้ แต่ว่าไอพวก แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเกิดเสกมามันจะเพิ่มมันจะบวกสองให้ อันนี้ก็คือ มอไซค์มอฮิล ก็คือเลือด อ่ะนี่ ผีหลอกวิญญาณหลอน อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับเสกซอมบี้แล้วมาสองตัวแค่นั้นเอง เสกไปหมดเลยมันถูก ชีพ เนี่ยเห็นไหมมันจะมาสองตัวผมผมเสกไปแค่ ตามนั้นแหละ เออ แต่หัดลังแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับ มันก็มันก็ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดใครที่จะแบบเสกซอมบี้เยอะ แต่ข้อเสียก็คือมันตายไวแล้วต้องเสกสามสิบเพชรครับ เพราะเพราะฉะนั้นผม ใส่ไว้เพื่อความเท่ซะมากกว่า ไม่น่าจะได้ใช้งาน เพราะเกิดใช้งานจริงมันต้องแบบต้องเสียอีกสามร้อยร้อยห้าสิบเพชรไง เพราะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแบบ เรียกว่าอะไรนะส่วนใหญ่เขาจะตกแต่งมากกว่าเนาะนอกจากคนที่จะรวยจริง ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้จริงๆนะครับก็ ประดับตกแต่งดีกว่าอันนั้นดีสุดไม่ต้องไปเสีย คือเราเสียเพชรแบบถ้าเกิดซื้อทั้งหมดถ้าเกิดซื้อแบบเหมือนผมนะสี่พันห้าแต่ต้องมาแบบเสียเสียเงินเพิ่มค่าเสกอีก มันก็จะไม่คุ้มนะ กดก็เหมือนปลาหอกเลยครับถ้าเกิดเราจะทำให้เขานอนลงไปแบบเนี้ย อ๋ออ๋อเรียบร้อย เอาแล้วมันไปตีตัวขุด เพราะฉะนั้นก็จบการรีวิวแต่จบก่อน ถ้ามันไม่ตายก็ หันหลังแบบนี้ก็ตายไปดี มันจะฆ่าพวกนี้หมดเลยนะมันจะไม่พังบ้านผมก็ต้องมานั่งพังบ้าน ก็คือแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดจะเน้นใช้งานนะให้เอาแบบไฟ ให้เอาแบบไฟให้เอาแบบหินไม่ก็เอาแบบ น้ำแข็งนะครับมันจะช่วย มันจะช่วยสโลว์คือเลือดบ้านนะครับแต่ทองก็คือเราเสียเงินเพิ่มอีกนะ ก็คือเราเสียเงินเพื่อที่จะได้ double นะครับแทนที่เราจะเสียหกร้อยเราได้เราเสียแค่สามร้อยแต่มันก็ถึงว่าเสียอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นมันนี่ work เฮ้ยแล้วมันโดนเฉยเลยนะ ยิงบ้านโดนในนี่เฉยปิดฉากพังบ้านดีกว่า พังบ้าน ร้อย เอ้ยเราได้วิธีเปิดกล่องเราต้องเปิดกล่องเพื่อแลกธรรมเนียม ที่หนึ่งอัน ไอ้ก่อนหน้านั้นไอ้ก่อนอะไรนะ หลายหลายหลายวันแล้วแหละเปิดเปิดไปยี่สิบกว่าอัน เปิดไปยี่สิบกว่าอันได้ได้มาแค่พะได้มาแค่สองพันเพชรเอง โคตรไม่คุ้ม มันได้พวก skin เยอะแล้วมันซ้ำ โอเคก็เพื่อนๆมาประกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องรีเบทครับโอเค bye goodbye.